เป็นเวลากว่า แปดเก้า เดือนแล้วที่ชื่อของโจโกเมสและเวอร์จิล ฟานไดค์ห่างหายไปจากสารระบบฟุตบอลครับ ย้อนกลับไปหลังเจ็บหนักพักยาวกันตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบ พวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ได้ลงสนามให้ลิเวอร์พูลอีกเลย โกเมสและฟานไดค์ต้องเข้ารับการผ่าตัดก่อนจะเริ่มต้นฟื้นฟูร่างกายอย่างค่อยเป็นค่อยไป ทั้งคู่กลับมาซ้อมพร้อมหลักฐานแผลเป็นขนาดใหญ่ที่ยืนยันว่ากว่าจะผ่านอาการบาดเจ็บครั้งนี้มาได้นี่สาหัสสากรรจริงๆวันเดือนพัดผ่านมาถึงช่วงปรีซีซั่นก่อนฤดูกาลใหม่จะเริ่มฟาดแข้งลิเวอร์พูลมีคิวอุ่นเครื่องนัดที่สี่กับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน แล้วสิ่งที่เดอะค็อปตั้งตารอคอยก็สิ้นสุดลงต้นครึ่งหลังฟานไดและโกเมสเตรียมตัวเช็คความพร้อม เชื่อว่าใครดูสดคืนนั้นแค่ได้เห็นพวกเขาวิ่งวอร์มข้างสนามก็ใจชื้นละ ท้ายที่สุดนาที หกสิบเก้า เยอร์เก้น คล็อปจัดการส่งลูกทีมทั้งสองคนที่เขาไม่ได้ใช้งานมาเกือบปีลงสนาม สองร้อยห้าสิบเก้า ของโจโกเมสและ สองร้อยแปดสิบห้า ของเวอร์จิล ฟานไดค์คือจำนวนวันที่ทั้งคู่หายหน้าหายตากันไปก่อนจะคัมแบ็กผืนหญ้าในสีเสื้อลิเวอร์พูลอีกครั้ง แม้จะเป็นเพียงแมตช์อุ่นเครื่องและเหลือเวลาให้เคาะสนิมไม่นานแต่อย่างน้อยนี่คือก้าวแรกและก้าวสำคัญที่มีความหมายต่อตัวนักเตะครับถ้าสังเกตก่อนก้าวเท้าคืนสังเวียนฟานไดและโกเมสต่างหันมาให้กำลังใจกันและกันช่วงเวลา แปดเก้า เดือนที่ผ่านมาไม่มีใครเข้าใจหัวอกทั้งคู่ไปกว่าพวกเขาสองคนอีกแล้ว สลับภาพไปที่ฟอร์มการเล่นแน่นอนเมื่อคุณห่างหายจากเกมฟุตบอลไปเกือบปีจะให้กลับมาปุ๊บและเหมือนเดิมปั๊บก็คงเป็นไปไม่ได้ และยิ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่เกมกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินจะมีช็อตผิดพลาดได้เห็นจังๆจนหลายคนตั้งคำถามว่าการคืนสนามครั้งนี้ฟานไดหมดสภาพแล้วหรือเปล่า ล้มหัวทิ่มหัวตำแบบนั้นเวอร์จิลยังไหวไหมเนี่ย โอเคแม้ทีมแพทย์จะประเมินแล้วว่าร่างกายของโกเมสและฟานไดหายดีและพร้อมคัมแบ็กลงสนามแต่ในความเป็นจริงอย่าลืมว่างานของพวกเขายังไม่จบ ฟานไดและโกเมสยังต้องใช้เวลาเก็บแมตช์ฟิตเนสจับจังหวะเกมรวมถึงปรับจูนสภาพจิตใจเมื่อต้องเข้าประทะที่ต้องทำอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปพูดง่ายๆคือแม้จะหายจากอาการบาดเจ็บแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงขั้นลงเต็มเกมหรือเล่นได้ระดับเดิมขนาดนั้น โดยประเด็นนี้เจมี่คาราเกอร์กล่าวไว้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ คาร่าบอกว่าหากฟานไดกลับมาสู่จุดสูงสุดได้อีกครั้งเขาจะยังเป็นกองหลังตัวกลางที่ดีที่สุดในโลกและนั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการจากตัวฟานไดอีก ห้าหก ปีไม่ใช่แค่ ห้าหก สัปดาห์ สมมุติถ้าเวอร์จิลพลาดลงสนามเกมแรกของฤดูกาลมันจะไม่ใช่จุดจบของโลกซะหน่อย เรื่องสำคัญคือคุณต้องแน่ใจว่าฟานไดจะกลับมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆต่างหาก สิ่งที่เจมี่คาราเกอร์กล่าวก็รวมทำนองแบบรอมาเกือบปีก็ยังรอกันได้ กายแค่ให้เวลาลูกพี่คืนร่างทองอีกหน่อยจะเป็นไรไปก็เท่านั้นครับ